ท่านชูศักดิ์บุรทัพ ท่านนายกสมาคมการศึกษาปฐมวัยจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาการประถมศึกษาสุพรรณบุรีทุกท่าน ท่านนายกเทศมนตรี ท่านอุษาเศรษฐพานิชท่านประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัว ท่านไพโรจน์จิระเสวีจินดา ท่านผู้พิพากษาสมทบศาลแรงงานภาค 7ท่านพูนศักดิ์รุ่งโรจน์ชัยพร ท่าน นายกสมาคมศาลตายาย ท่านประธานและท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้มีเกียรติ ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมเองนั้นรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานรวมใจเพื่อการศึกษาปฐมวัยในค่ำคืนนี้ จากการที่ได้รับฟังคำกล่าวรายงาน จากท่านผอ.ชูศักดิ์บุรทัพ ท่านนายกสมาคม จะเห็นได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดียิ่ง ที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนให้ความสำคัญของการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย และได้ร่วมมือร่วมใจกันมุ่งมั่นพัฒนาเยาวชนของชาติซึ่งเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่รอวันเติบโต แต่การที่เมล็ดพันธุ์จะเติบโตได้อย่างมีคุณภาพหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับผู้ปลูกและผู้ดูแลเอาใจใส่ซึ่งได้แก่คุณพ่อและคุณแม่ท่านผู้ปกครองคุณครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องตลอดจนชุมชนโดยทั่วไป จะร่วมมือร่วมใจในการโอบอุ้มบุตรหลานและเยาวชนของเราได้มากน้อยเพียงใดนั้นซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กปฐมวัยของเราในวันนี้ จะมีความพร้อมและพัฒนาตนเองไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์และมีคุณภาพต่อไปในอนาคต สามารถจะนำความรู้ความสามารถของตนเองร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยเป็นสังคมของการเรียนรู้และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ผมเองนั้นต้องขอชื่นชมคณะทำงานทุกฝ่าย ที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มกำลังความสามารถ สังเกตได้จากท่านผู้เกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ มาจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่มีการเกี่ยวข้องกับการศึกษาและพัฒนาชุมชนตลอดจนทั้งบวรซึ่งหมายถึงบ้านวัดและโรงเรียนได้รวมใจกันในจัดงานให้เป็นเห็นเป็นรูปธรรม มีบรรยากาศในการแสดงถึงความเป็นไทยและได้เห็นถึงน้ำใจของพี่น้องชาวสุพรรณบุรีที่มาร่วมงานจนเป็นที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมเองนั้น จากบ้านจากเมืองสุพรรณเนี่ยตั้งแต่อายุไม่ถึง9 ขวบ ต้องระหกระเหินไปเรียนอยู่ต่างจังหวัด ที่ต่างจังหวัดนั้นก็เพราะว่าโรงเรียนที่อื่นนั้นมีมาตรฐานที่ดีกว่าสุพรรณในตามความเชื่อของท่านผู้ปกครองคือคุณพ่อและคุณแม่ แต่วันนี้ครับผมเองนั้นไม่อยากจะให้ลูกหลานของเรานั้นจะต้องไปเรียนอยู่ที่อื่นไกล ความสำคัญของลูกหลานเราในอนาคตนั้นคือการพัฒนาการศึกษาสุพรรณนั้นให้ทัดเทียมกับที่อื่น และก้าวแรกของเด็กและเยาวชนที่สำคัญก็คือการพัฒนาการศึกษาด้านปฐมวัยนั้นคือหัวใจของการพัฒนา ผมเองนั้นคงต้องขอขอบคุณ และให้กำลังใจคณะทำงานทุกๆท่าน นะครับทั้งของทางสมาคมการศึกษาปฐมวัยและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่มีจิตอาสาสร้างการทำงานอย่างสร้างสรรค์บนอุดมการณ์ของวิชาชีพครู อย่างแท้จริง ขอขอบคุณคณะทำงานทุกส่วนทุกภาคส่วน ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาต่อการศึกษาที่มารวมพลังกันณที่แห่งนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนผืนแผ่นดินในจังหวัดสุพรรณบุรีอาทิเช่นหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเจ้าพ่อหลักเมืองพระมณีปกเกล้าปกกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนกุศลผลบุญคุณงามความดีที่ท่านได้สั่งสมมา จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีความรุ่งเรืองตลอดไป ซึ่งบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดงานรวมใจเพื่อการศึกษาปฐมวัยของสมาคมการศึกษาปฐมวัยจังหวัดสุพรรณบุรีณบัดนี้ขอบคุณครับ